เราก็จะมา room tour กัน ทุกอย่างเข้ากันแบบสวยดื้อก็อาจจะไม่รู้ว่าทำไมถึงย้ายมาอยู่เชียงใหม่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ยังไงย้ายมาอยู่ถาวรเลยไหมคือซื้อจากที่ต่างๆจากที่กรุงเทพบ้างจากที่เชียงใหม่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เครื่องเล็กพกพาสะดวกตั้งง่ายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเหมาะกับไลฟ์สไตล์อย่างอีมาก ถึงมุมระเบียงนะคะ มุมสุดท้ายของเราคือเป็นมุมที่ชอบมากมันเป็นมุมที่ทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ONNIE Diary ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมา room tour กัน แต่ว่าก่อนอื่นต้องสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ Welcome back to ONNIEyepo Channel นะคะ ทุกคนรู้สึกว่าไม่ได้มานั่งพูดแล้วก็ Welcome back to ONNIEyepo Channel มาสักพักแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้จะเป็นคลิป vlog ซึ่งคลิป vlog เนี่ยเราจะเก็บแบบ footage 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 ไปเรื่อยๆ เราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะต้องเปิดคลิปตรงไหนปิดคลิปตรงไหนนะ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาทำเป็นคลิป room tour นะคะ เราก็เลยรู้ว่าเราจะต้องเปิดตอนไหนปิดตอนไหนเราก็เลยมา Welcome back อย่างเป็นทางการกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่อง ONNIEyepo อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ติดตามเดิมๆอย่างเงี้ยเราก็ดีใจที่ทุกคนกดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไว้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิป room tour ในคลิปนี้นะคะ อย่างที่หลายคนรู้ว่าเราย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่แล้ว ส่วนเรื่องเหตุผลที่ย้ายย้ายมาได้ยังไงย้ายมาแล้วทำงานยังไงอยู่แถวไหนอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอเอาไปรวบพูดในท้ายคลิปนะ หลังจากที่ room tour เสร็จนะคะ ที่ตัดสินใจมาทำคลิป room tour เนี่ยเพราะว่าตั้งแต่เราย้ายมาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยถ้าใครติดตาม ไอ จี หรือติดตามคลิป vlog ก่อนๆหน้านี้จะเห็นว่าเราหาทำอะไรต่างๆ ตกแต่งห้องไปเยอะมากแล้วคนก็เลยทักมาขอคลิป room tour กันเยอะมากนะเราก็เลยคิดว่าเออมันได้ฤกษ์แล้วแหละที่เราจะมาเปิดคลิป room tour ให้ทุกคนดูกันนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะทุกคนว่าอย่าว่าแบบห้องเรามันจะสวยเลิศเลอ perfect อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็แต่งไปเท่าที่เรานึกออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นคอนโดที่เราเช่าเขาอยู่นะ ตอนนี้เราไม่ได้ซื้อเป็นของตัวเองนะคะ มันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่างในการตกแต่งที่ทำให้เราไม่สามารถตกแต่งได้เต็มที่เพราะเฟอร์นิเจอร์บางอย่างเนี่ยเขาก็มีไว้ให้อยู่แล้ว บางอย่างก็เป็น built-in เราซื้อเข้ามาแบบตกแต่งได้แค่บางอย่างเท่านั้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่ม room tour กันเลยดีกว่าคร่าวๆนะคะ ให้ดูแบบแปลนห้องก่อนอันนี้คืออีฟยืนอยู่ที่ประตูหน้าห้องเลย มันก็จะเป็นห้องที่แบบยาวเข้าไปอย่างนี้นะ มีเป็นโซนครัว แล้วก็โซนที่แบบว่าเป็นโต๊ะกินข้าวที่อีฟทำเป็นโต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็เป็นโซนนั่งเล่น แล้วก็เป็นโซนห้องนอนเล็กข้างในนะ ห้องนอนเล็กอันนี้คือห้องนอนของอีฟเอง แล้วก็ทางฝั่งซ้ายมืออันนี้เป็นห้องนอนของน้องคาร่านะคะ ซึ่งเราจะไม่ room tour ในฝั่งทางนั้นนะ เราจะ room tour เป็นยาวๆไปจนถึงระเบียงอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มมุมแรกกันก่อนเลย เราก็จะไล่เรียงจากทางหน้าสุดไปจนถึงระเบียงหลังสุดเลยนะคะ ทุกคน ก็สำหรับโซนแรกนะคะ ตู้นี้สองชั้นนะ เราก็จะแบ่งกับน้องคาร่าคนละตู้นะคะ ข้างบนเนี่ยจะเก็บพวกกระเป๋า ส่วนข้างล่างจะเก็บรองเท้านะคะ ขออนุญาตไม่เปิดแล้วก็ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มโซนครัวกันบ้าง โซนครัวเนี่ยเขาก็ built-in มาให้ทำให้เราอะตกแต่งอะไรไม่ได้มาก มันก็เลยได้แบบออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงให้ดูว่ามีอะไรบ้างในครัว อย่างแรกนะคะก็คือเป็นตัวนี้เลย เครื่องกรองน้ำแบบหัวติดก๊อก ที เค ซี เจ ส
ามศูนย์ศูนย์ ของ Panasonic ค่ะ
สำหรับเครื่องนี้นะคะเราซื้อมาติดเองค่ะทุกคนเพราะว่าตัวเนี้ยเครื่องเล็กพกพาสะดวกแล้วก็แบบง่ายต่อการใช้งานด้วยตอนที่ย้ายเข้ามาใหม่ๆอ่ะคือเรามองมองเรื่องเครื่องกรองน้ำอยู่แล้วเพราะว่าคุยกับน้องคาร่าว่าเหมือนแบบเออน้ำเชียงใหม่อ่ะกลัวเรื่องความสะอาดหรืออะไรเงี้ยเพราะชื่อเสียงเขาค่อนข้างเลื่องลือแล้วเราก็ค่อนข้างจะแบบว่ากินผักผลไม้บ่อยบางทีเราก็เลยคิดว่าเออถ้าอย่างนั้นเราติดหัวกรองน้ำอย่างนี้ไว้เลยดีกว่าเพื่อที่จะได้สะอาดต่อการล้างผักผลไม้แล้วเราก็กินได้ทันทีเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนแบบใช้ล้างพวกถ้วยชามไปด้วยเลยมันจะได้สะอาดปลอดภัยนะทุกคนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งอ่ะคืออย่างที่รู้ว่าเราอ่ะกับน้องคาร่าดื่มน้ำกันเยอะมากมาแรกๆคือแบบสั่งน้ำทุกอาทิตย์น้ำแบบแพ็คใหญ่ๆอ่ะคือสั่งกันแบบอาทิตย์หนึ่งคือ สองสาม แพ็คเลยเนาะเออแล้วเราก็คิดว่าเออมันไม่ได้แล้วมันค่อนข้างคือหนึ่งเปลืองเงินสองเปลืองพลาสติกก็เลยคิดว่าเออเราติดแบบเครื่องกรองอะไรอย่างนี้ดีกว่ามันจะได้แบบประหยัดกว่าแต่ว่าด้วยความเป็นคอนโดเนาะจะเป็นแบบเครื่องกรองไปเลยอ่ะมันก็ค่อนข้างจะแบบว่าเรื่องการติดตรงติดตั้งอะไรอย่างเงี้ยเราต้องขออนุญาตเจ้าของห้องเพราะฉะนั้นนะคะหัวกรองน้ำของ Panasonic ก็เลยตอบโจทย์พวกเราที่สุดเราก็เลยเลือกติดน้องมานะคะ
เพราะว่าอีเป็นคนที่แพ้น้ำง่าย เวลาแพ้ก็จะมีผดผื่นเข้ามากวนใจ ทำให้เวลาไปไหนมาไหนต้องใช้น้ำดื่มล้างหน้า พอเจอตัวนี้ก็ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ เพราะเขาสามารถกรองน้ำได้สะอาดและยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่มักก่อให้เกิดการแพ้ แถมยังมี เจ เอฟ อาร์ แอล การันตีเรื่องความสะอาดมาให้ด้วยว่าสะอาดจริง นอกจากนี้ยังพกพาสะดวกติดตั้งง่าย ทำให้ไม่ต้องใช้น้ำดื่มล้างหน้าอีกต่อไป จึงเหมาะมากๆกับคนที่แพ้น้ำแบบอีฟค่ะ ช่วยเรื่องการแพ้พร้อมทั้งดื่มได้เหมือนดื่มน้ำปกติด้วยแนะนำเลย ใครอยากตามเดี๋ยวอีฟทิ้งพิกัดไว้ให้ข้างล่างคลิปนะคะ
แล้วก็โซนถัดไปนะคะ อันนี้ปิดม่านไว้ไม่ได้ให้ทุกคนเห็นเพราะว่าเหมือนแบบข้างในอ่ะมันค่อนข้างจะรกมากอย่างเงี้ย มันก็คือเป็นพวกเครื่องปรุงนั่นแหละก็เลยปิดไว้แต่ม่านที่สั่งมามันยาวเกินไปก็เลยคุยกับน้องคาร่าว่าเดี๋ยวอาจจะเอาไปตัดแบบขึ้นมานิดนึงประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นโซนครัวก็คืออย่างแรกก็คือเป็นที่คว่ำจานที่คว่ำจานที่ที่นี่เขามีให้อ่ะมันเล็กไปหน่อยแล้วเราอยากจะได้ห้องที่มันดูแบบวินเทจวินเทจแล้วเราเห็นว่าครัวเนี่ยมันเป็นโทนสีครีมไม้แล้ว แล้วอันเนี้ยเจอในแอปสีส้มเราก็เลยกดสั่งมานะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็นพวกเครื่องปรุงอันนี้กระทะเนี่ยเนี่ยทุกคนคือเราพยายามเลือกโทนสีให้เข้ากันไปหมดสำหรับเตาก็คือใช้เป็นเตาไฟฟ้านะเพราะว่าเขามีมาให้ ส่วนข้างล่างนี้ก็ขออนุญาตไม่เปิดแล้วกันก็จะเป็นพวกเหมือนแบบว่าเก็บถ้วยชามกะละมังหอยอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละเอาไว้เก็บพวกถ้วยพวกชามพวกชั้นสต็อกของนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีพัดลมเล็กๆ ไว้จ่อไปที่โซนทำงานของฝั่งนู้นเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โซนทำงานกันเลยค่ะ ก็สำหรับโซนนี้นะคะ ก็คือเป็นโซนกินข้าวนั่งทำงานของเรากับน้องคาร่านะทุกคนน่าจะเห็นใน vlog อื่นๆไปแล้ว ตอนขั้นตอนของการตกแต่งลงต้นไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยขอพูดคร่าวๆแล้วกันโต๊ะตัวเนี้ยคือที่คอนโดมีมาให้นะคะเขาบอกเป็นโต๊ะไม้สั่งนะทุกคน เราก็เลยคิดว่าอยากจะตกแต่งแนวแบบวินเทจต้นไม้ดอกไม้เข้าไปนิดนึง เพื่อให้มันแบบว่าเข้ากับโต๊ะที่เป็นสีไม้เข้มอย่างนี้นะคะ อย่างเก้าอี้เนี่ยเรากับน้องคาร่าก็ไปเลือกซื้อกันมา ก็คือเลือกมาคนละแบบเป็นเก้าอี้ของเราเป็นสีไม้เข้ม แล้วก็มีตกแต่งด้วยหวาย แล้วก็เอาน้องเบาะรองนั่งเป็ดมาเพื่อแบบเราว่ามันดู contrast แล้วมันดูน่ารักดี ส่วนน้องคาร่าก็เป็นเก้าอี้หวายเหมือนกัน แล้วมันก็มีต้องมีเหมือนแบบเบาะรองนั่งนิดนึงนะคะ ในการทำงาน ซึ่งเป็นมุมที่เราสองคนเนี่ยนั่งกันบ่อยมากๆสำหรับมุมนี้นะคะสำหรับตรงนี้เนี่ยมันเป็นชั้นที่เราตั้งใจจะซื้อมาแบบว่าเออวางของวางของตกแต่งอะไรเงี้ยเพื่อไม่ให้ดูโล่งจนเกินไปซื้อร้านเดียวกับเก้าอี้นั่นแหละ สำหรับแบบว่าชั้นบนสุดเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบต้นไม้แคคตัสรองลงมาก็จะมีเหมือนแบบว่าของตกแต่งมีหนังสือนิดหน่อยที่ไม่ค่อยได้หยิบอ่านเลยอย่าใช้คำว่าไม่ค่อยได้หยิบอ่านไม่เคยอ่านเลยแต่ก็คือวางไว้ก่อนแล้วก็มีเทียนหอมบางทีเวลาที่เราทำกับข้าวฝั่งนู้นแล้วแบบกลิ่นมันแบบคลุ้งห้องเราก็สามารถจุดเทียนหอมได้เราก็จะใช้เป็นโคมเขาเรียกว่าโคมเทียนนะคะจะไม่ได้แบบว่าเป็นจุดไฟมีต้นไม้ที่เราชอบนะแล้วก็อันนี้เป็นหนังสืออะไรเงี้ยตรงเนี้ยไม่มีอะไรมากแล้วก็ข้างหลังเนี่ยถ้าใครดูคลิป vlog จะเห็นตอนตกแต่งไปแล้วนะคะเออพวกโปสการ์ดโปสเตอร์ก็คือซื้อจากที่ต่างๆจากที่กรุงเทพบ้างจากที่เชียงใหม่บ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็มีฝั่งนี้ที่เป็นของตกแต่งสไตล์นี้ส่วนดอกไม้เนี่ยก็มาจากเออ garden ของเราด้านหลังเดี๋ยวไว้เราไปดูกันว่ามันมีอะไรบ้างก็แบบดอกกุหลาบเวลาดอกกุหลาบออกดอกอ่ะก่อนที่เขาจะแบบร่วงโรยอ่ะเราจะตัดมาใส่แจกันก่อนอย่างแรกแล้วพอเขาเริ่มแห้งเงี้ยเราก็จะเอามาตากไว้อย่างเงี้ยประมาณนี้เสร็จแล้วก็มาอยู่ตรงเนี้ยเออเหมือนแบบว่าใช้เขาให้เป็นประโยชน์ที่สุดอ่ะทุกคนอ่ะตรงนี้ก็มีซ่อนอยู่อีกหนึ่งช่อนะคะสำหรับดอกกุหลาบแต่คิดว่าไม่เก็บแล้วเพราะว่าน้องคาร่าตะกี้ตั้งคำถามว่ามึงจะเก็บไปอีกเยอะแค่ไหนกับดอกกุหลาบนะคะสำหรับมุมนี้อันนี้ก็เป็นของตกแต่งเหมือนกันคือมุมเนี้ยในภาพในหัวเราอยากให้มันดูเป็นของตกแต่งที่แบบมีความรกแต่ก็มีความแบบว่าดูวินเทจดู art art นิดนึงซึ่งไม่รู้ว่าแบบมัน art หรือไม่ art อะสำหรับมุมโต๊ะนะอันนี้เพิ่งไปซื้อดอกไม้มาอันนี้เป็นดอกคาร์เนชั่นใหญ่นะคะเราก็ชอบเหมือนแบบไปซื้อดอกไม้ที่ตลาดวโรรสเอามาจัดแล้วมันแบบบางทีมันเป็นจุดพักสายตาเวลาที่เรานั่งทำงานกันได้เนาะดอกไม้ตอนนี้มีอยู่สามแจกันก็คือหนึ่ง สองแล้วก็สามนะคะตรงนี้เราจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คืออันนี้เป็นอุปกรณ์การทำงานของน้องคาร่าอุปกรณ์ต่างๆที่หยิบใช้บ่อยๆแล้วก็จะมีชั้นตรงข้างล่างเนี้ยก็จะเป็นของน้องคาร่าหมดเลยเหมือนกันนะคะน้องคาร่าก็จะใส่แบบพวกเอกสารไอพง iPad สายต่างๆที่ต้องใช้นะคะเราก็จะแบ่งกันคนละครึ่งเพราะว่าส่วนของเราก็จะไว้แบบในชั้นไม้อันนี้แหละอย่างที่เราบอกทุกคนไปพวกอุปกรณ์ของเราแล้วก็อันเนี้ยที่เห็นนะข้างล่างเนี่ยเป็นที่เก็บสายไฟซึ่งเราว่ามัน useful นะเพราะว่าเหมือนแบบแงไม่ดูข้างในนิดนึงเนี่ยเราเอาปลั๊กใส่ไว้เข้าไว้ในเนี้ยแล้วเราปิดอย่างเงี้ยมันก็เป็นการแบบตกแต่งอย่างหนึ่งนะคะแล้วเราก็เลยเอาต้นไม้มาวางแล้วก็มีกรอบรูปที่พูดไปใน vlog ว่าเราไม่รู้ว่าจะเอาไปติดไว้ตรงไหนก็เลยเอาน้องมาวางไว้ตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็มีลำโพงนะคะมาเชลซึ่งพอวางเข้าไปปุ๊บทุกอย่างเข้ากันแบบสวยดื้อสำหรับโซนต่อไปนะคะก็เป็นโซนของนั่งเล่นตัวนี้บอกเลยว่าเป็นโซฟาดูดวิญญาณมากใครมานอนก็ต้องหลับนะรูปภาพอันนี้ซื้อมาจากร้านเทเวิร์นะคะน้องคาร่าซื้อมาซึ่งมันมีแบบที่แขวนรูปภาพอยู่แล้วเราก็เลยอยากหารูปภาพแนวที่แบบเราชอบแล้วก็เอามาแขวนนะคะแล้วน้องคาร่าก็เลือกรูปนี้มาเพราะว่าเราสองคนชอบทะเลเนาะก็เลยได้เป็นรูปนี้นะคะแล้วก็มุมโซฟาก็ง่ายๆอ่ะเหมือนแบบจริงๆแล้วเขาเป็นเป็นเหมือนแบบโซฟาไม้เนาะแล้วก็เป็นผ้าแบบแต่เราอยากให้มันดูแบบมีความโบฮีเมียนเข้ากับต้นไม้ในห้องนิดนึงนะคะเราก็เลยเอาอันนี้เป็นผ้าคลุมเตียงของอีเกียที่เอามาจากที่บ้านคลุมลงไปแล้วก็ สั่งเป็นพรมมาพรมอันนี้สวยนะเป็นแบบลายพระอาทิตย์แต่ว่าน้องไม่สามารถคุมทั้งโซฟาได้เราก็เลยเออทำเป็น layer แล้วกันอันนี้ก็ได้มาจากอีเกียเหมือนกันปลอกหมอนสองอันปลอกหมอนใหญ่สองอันนะมุมโซฟาง่ายๆแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งเพื่อที่จะได้แบบมีสีเขียวให้มันสบายตาเนี่ยชื่อต้นอะไรนะอ๋อกวักมรกตเออทุกคนเรากำลังรอน้องเติบโตอยู่นะคะกวักมรกตแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็มีเหมือนกันแต่อันนี้น้องคาร่าก็ไม่น่าจะรู้ชื่ออันเนี้ยอยู่ๆเราก็คิดว่าเราอยากได้ไม้เลื้อยก็เลยไปซื้อน้องคนนี้มานะคะแต่ว่าน้องก็ยังไม่เติบโตน้องได้แค่นี้นั่นแหละแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะหน้าโซฟานะทุกคนก็จะวางเหมือนแบบว่าเป็นต้นไม้เล็กๆอันนี้เป็นต้นไม้น้ำปลูกง่ายๆแล้วก็แจกันอันนี้จะเปลี่ยนดอกไม้ไปเรื่อยๆนะคะแต่จริงๆแล้วจะมีแค่ใบไม้เดี๋ยวถ้าเกิดน้องแห้งเหี่ยวเราก็จะเหลือไว้แค่ใบไม้นะแก้วน้ำของน้องคาร่ามุมนี้อ่ะไม่มีอะไรมากไปที่ก็ในส่วนของฝั่งทีวีเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะเพราะว่าทีวีอ่ะค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วแล้วก็โชคดีตรงที่เขามีชั้นมาให้แบบเยอะมากแบบของอะไรรกๆเราก็เอาเก็บเข้าชั้นกันไปให้หมดนะคะก็จะมีอันนี้ตะกร้าซื้อมาจากตลาดคำเที่ยงก็จะเอาไว้เก็บพวกอุปกรณ์สายไฟอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็มีอันนี้เป็นที่ซ่อนปลั๊กไฟเหมือนเดิมนะคะเพื่อที่จะได้ดูแบบไม่รกจนเกินไปพวกเราเตอร์อะไรเงี้ยจะอยู่ข้างหลังทีวีแล้วก็เหมือนเดิมอ่ะอยากให้มันมีความสีเขียวนะก็เลยเอาต้นอันนี้ซึ่งไทรใบสักเหรอเออน่าจะชื่อน่าจะเป็นต้นไทรใบสักเป็นของแม่ชื่อว่าคุณอุดมนะคะใครดู vlog ที่แล้วจะรู้ว่าเออคุณอุดมรอดแร่มาแต่ตอนนี้คุณอุดมรอดแล้วแต่ว่ารอวันที่คุณอุดมจะสูงเฉียดฟ้าอยู่นะคะก็พยายามเลี้ยงคุณอุดมให้ดีที่สุดแล้วก็อันนี้เขามีมาให้ก็จะเป็นเหมือนแบบกระถางต้นไม้ก็มาวางแมะไว้ตรงนี้แล้วก็ต้นไม้อันนี้ที่บ้านส่งมาให้นะคะต้องขอบคุณลุงต้นแล้วก็ป้านันที่ส่งต้นไม้อันนี้มาให้ด้วยนะคะก็มีต้นไม้สองฝั่งไว้ให้พอสบายตานะสำหรับโซนทีวีไม่มีอะไรมากเลยแค่นี้เลยค่ะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องนอนของเรากันนะคะมาเลยมาเลยเข้ามาเลยมุมห้องนอนนะตรงนี้เขาก็มีมาให้เหมือนเดิมเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไม้สักกับเก้าอี้นะเราก็เลยไม่ได้ตกแต่งอะไรมากแล้วก็ชั้นเลื่อนอันเนี้ยเอามาจากที่บ้านนะคะซื้อจากอีเกียหรือพวกโฮมโปรอินเด็กก็มีขายแล้วก็ใส่พวกสกินแคร์น้ำหอมอุปกรณ์ทำผมไปเรื่อยเปื่อยแล้วก็บางอย่างเนี่ยก็จะใส่อยู่ข้างล่างส่วนพวกเครื่องสำอางที่ใช้บ่อยๆเนี่ยก็จะเอาไว้ที่บนโต๊ะนะเป็นชั้นแบบง่ายๆพอให้แบบแต่งหน้าได้นะคะถัดมาจากมุมแต่งหน้านะคะก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆอย่างที่เราบอกไปเราไม่ได้แบกเสื้อผ้ามาจากกรุงเทพมากมายนะคะเพราะว่าตู้เสื้อผ้าเรามีพื้นที่แค่นี้แหละเพราะว่าตู้ใหญ่อยู่ในห้องนอนของน้องคาร่านะเราก็เลยเออใช้งานแค่นี้ขออนุญาตไม่เปิดนะคะตู้เสื้อผ้าสำหรับมุมนี้นะคะก็คือเป็นมุมเตียงของเราเองเราชอบที่จะใช้เหมือนแบบผ้าปูผ้านวมอะไรอย่างเงี้ยในโทนสีขาวเพราะว่าเวลางานเวลาถ่ายงานอ่ะมันง่ายต่อการถ่ายผลิตภัณฑ์เราแค่เอาแบบเอามือมายื่นอยู่อย่างเงี้ยมันก็สวยแล้วค่ะแล้วก็หมอนเนี่ยเราไม่อยากจะให้มันแบบดูขาวไปทั้งหมดเราก็เลยสั่งปลอกหมอนที่เป็นลายดอกไม้น่ารักน่ารักมาแล้วก็มีลูกน้อยของเราก็คือน้องย้วยกับน้องไม่ได้ตั้งชื่อเออนั่นแหละอยู่บนเตียงบนเตียงอ่ะไม่มีอะไรเยอะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นต้นยางอินเดียก็คือเอามาไว้ในห้องนอนเพราะว่าอยากให้แบบมันเหี่ยวแล้วก็ฝั่งที่ตกแต่งเยอะก็จะเป็นฝั่งแบบหัวเตียงฝั่งนี้นะทุกคนเราก็ติดแบบพวกเอ่อโปสการ์ดเข้าไปนิดหน่อยทางฝั่งข้างบนให้มันดูมีอะไรนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี้ยหัวเตียง ในนี้คือไม่มีของไม่มีอะไรเลยนะ มีต้นไม้อันนี้น้องก็ล่อแร่นะนี่แตกใบใหม่อีกแล้ว วงจรชีวิตของน้องคนนี้ก็คือเหี่ยวแห้งเหี่ยวเสร็จแล้วปุ๊บพอเราตัดใบที่แห้งเหี่ยวออกแตกใบใหม่เสร็จแล้วโตขึ้นมาปุ๊บไอใบใหม่แห้งเหี่ยวเสร็จแล้วแตกใบใหม่อีกวนอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้ว่าน้องจะได้โตเมื่อไหร่นะแล้วก็มีต้นไม้แบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยตกแต่งหัวเตียงของเราแล้วก็ตรงหัวเตียงอะแต่ก่อนจะมีช่วงหนึ่งที่แบบนอนไม่หลับตอนที่ยังไม่ได้หาหมอรับยาเออมันหลับยากเราก็เลยมีเทียนหอมไว้ที่หัวเตียงนะเอาไว้เปิดนะคะอ่ะทุกคนต่อไปเราจะไปมุมสุดท้ายกันนั่นก็คือมุมระเบียงของเรานั่นเองทุกคนน่าจะเคยเห็นอยู่แล้วนะคะใน แฮชแท็ก Onnie and her Garden ค่ะมาถึงมุมระเบียงนะคะมุมสุดท้ายของเราคือเป็นมุมที่ชอบมากมันเป็นมุมที่ทำให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองเพราะว่าเราได้ออกมาแบบรดน้ำต้นไม้ดูนู่นดูนี่นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าอย่างที่ทุกคนเห็นเราเคยตามที่ vlog เก่าของเราจะเห็นว่ามุมระเบียงของเรา garden สวนของเรามีความเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่าคุณนายตื่นสายทั้งหมดมองเท่งค่ะเหมือนแบบมีเพลี้ยขึ้นแล้วบางทีมันแบบว่าช่วงเนี้ยฝนนะตกค่อนข้างบ่อยแล้วฝนมันสาดมาทำให้เหมือนแบบว่าน้องมีความแบบอ่วมน้ำอ่ะก็เลยเหมือนแบบว่าตายเราก็เลยอาคิดว่าจะทำยังไงดีก็เลยถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นปลูกแบบพวกแคคตัสหรือแบบพืชที่มันสามารถแบบเออเลี้ยงง่ายๆไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะก็เลยได้เป็นสวนแคคตัสมาใหม่ตรงสวนนี้นะคะแล้วก็อันนี้ต้นไม้มีเหมือนเดิมเราไม่รู้ต้นอะไรอ่ะแต่ว่าก็มันก็น่ารักดีก็เลยปลูกไว้แล้วน้องก็คือค่อนข้างทนนะคะมาในฝั่งนี้นะคะ baby ของเราเหล่ากุหลาบยังอยู่ทุกคนคือไม่เข้าใจตัวเองอ่ะปลูกคุณนายตื่นสายตายแต่ว่าดอกกุหลาบขึ้นดีแล้วดอกแบบบานเอาบานเอานี่มีหนึ่งบานหนึ่งดอกแล้วก็นูนบานอีกดอกแล้วก็แบบเนี่ยเห็นปะน้องรอบานอยู่หลายดอกมากซึ่งแบบว่าหลายคนอ่ะบอกว่ากุหลาบปลูกยากแต่สำหรับเราอ่ะคือปลูกไม่ยากแค่มีเวลารดน้ำเช้าเย็นนะคะแล้วก็ฉีดแบบเออฉีดให้วิตามินเขานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยสามารถสั่งในเน็ตได้เลยค่ะมาถึงโซนสุดท้ายของสวนของเรานะคะก็คือตอนแรกอาจจะเป็นพวกดอกไม้หมดเลยแต่ว่าทีเนี้ยอย่างที่บอกไปว่าน้องมีความชื้นแล้วก็อ่วมแล้วก็เสียชีวิตนะคะเราก็เลยปลูกเป็นพวกแคคตัสเนี่ยเป็นแบบกระถางอันนี้แต่อันนี้ปลูกไม่ยากเป็นโปยเซียนมินิปะเขาเรียกโปยเซียนมินิปะ อย่างเงี้ยโป๊ยเซียนน้อยอะไรอย่างเงี้ยปลูกง่ายๆไม่ต้องดูแลอะไรมากแบบวันสองวันรดน้ำทีอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกมาเป็นสวนประมาณนี้นะคะสำหรับสวนของห้องเราก็ครบทุกมุมแล้วนะคะกับคลิป room tour นี้หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะรู้สึกว่าเราพูดค่อนข้างไวมากเลยต้องขอโทษทุกคนด้วยที่พูดไวเพราะว่าเราเป็นคนติดพูดไวนะแล้วมุมอ่ะคือเหมือนแบบด้วยความที่บางอย่างมัน built-in มาแล้วแล้วของที่เราซื้อเข้ามามันไม่ได้แบบมีอะไรเยอะแยะมากมายเราคิดว่าบางส่วนอ่ะคนอ่ะได้เห็นกันไปใน vlog เก่าๆแล้วนะคะก็เลยแบบเออมันไม่มีอะไรที่จะพูดต้องพูดเยอะใน room tour ก็เลยเหมือนแบบให้ดูว่าแบบองค์รวมทั้งหมดของคอนโดที่อยู่ตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็เผื่อใครที่ไม่ได้ดู vlog เก่าก่อนหน้านี้นะคะก็อาจจะไม่รู้ว่าทำไมถึงย้ายมาอยู่เชียงใหม่ย้ายมาอยู่เชียงใหม่ยังไงย้ายมาอยู่ถาวรเลยไหมเราก็เลยคิดว่าเออไหนๆ room tour แล้วเราก็จะพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อว่าเออใครเปิดดูคลิป room tour แล้วเกิดข้อสงสัยขึ้นมานะคะก็จะได้กระจ่างกันเลยในตอนนี้นะคะก็คืออีฟได้ย้ายจากกรุงเทพมาอยู่เชียงใหม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้อยู่ประมาณแบบสองเดือนกว่าๆแล้วนะทุกคนแล้วก็คิดว่าน่าจะปักหลักอยู่เชียงใหม่ถ้าเกิดเราไม่แบบ broke ถังแตกจริงๆจะต้องย้ายกลับไปกรุงเทพหางานทำอะไรเงี้ยเพราะว่าเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเรา enjoy เรา happy เราชอบกับเชียงใหม่มากๆเหตุผลที่ย้ายมาเชียงใหม่เนี่ยก็ อย่างที่เคยพูดไปว่าเราคุยกับน้องคาร่ามาแบบนานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าเราเบื่อกรุงเทพกันมากด้วยความแบบรถติดบ้านเรามันอยู่ชานเมืองจะไปไหนทีใช้เวลานานอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า เออเราหาสักที่หนึ่งที่มันไม่ได้เหมือนแบบว่าชานเมืองมากแล้วก็เหมือนแบบยังมีความเจริญอยู่นิดหน่อยมีความแบบนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเพราะว่าเราทั้งคู่อ่ะเป็นคนที่ชอบมองนักท่องเที่ยวชอบได้เห็นนักท่องเที่ยวเพราะว่าตอนเด็กๆอ่ะแม่เคยเปิดร้านอยู่ที่ภูเก็ตใช่ป่ะเราก็จะแบบคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวแล้วเวลาได้เจอนักท่องเที่ยวเราได้พูดคุยแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เหมือนแบบโลกเรากว้างขึ้นแล้วที่เชียงใหม่อ่ะเออมันค่อนข้างจะตอบโจทย์เราเคยมาลองแบบมาเที่ยวมาอยู่สองอาทิตย์ที่เชียงใหม่เมื่อประมาณปลายปีที่แล้วแล้วพอหลังจากกลับไปอ่ะเราก็คุยกันตลอดว่าแบบเอออยากย้ายมาอยู่เชียงใหม่ว่ะอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากกลับจากจอร์เจียเราก็เลยแผนที่จะย้ายอย่างจริงจังนะคะส่วนเรื่องย้ายได้ยังไงก็คือเราหาที่อยู่เราเราเลือกโซนก่อนว่าเราอาจจะอยากอยู่แถวไหนซึ่งออนนี่กับน้องคาร่าเนี่ยคุยกันชัดเจนเลยว่าเราอยากจะอยู่โซนนิมมานเรายืนยันชัดเจนเลยว่าขอเป็นโซนนิมมานถึงจะค่าใช้จ่ายสูงหน่อยเพราะว่าเราทั้งคู่แบบชอบจะไปไหนมาไหนด้วยวิธีการเดินเราไม่อยากอยู่แบบอยู่แบบนอกออกไปหน่อยแล้วก็ต้องขับรถออกไปอยู่ดีอะซึ่งมันแบบมันก็ไม่ต่างจากเดิมถ้าเราต้องขับรถถึงแม้ว่าระยะเวลาในการขับรถมันจะน้อยกว่านะเราก็เลยเลือกที่จะหาที่พักโซนนิมมานนะวิธีการหาก็คือเข้าในเน็ตเลยทุกคน Google แล้วก็แบบว่าห้องให้เช่านิมมานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูว่าแบบกำลังเราอ่ะมีเท่าไหร่อะไรยังไงมีอีกคำถามนึงที่คนชอบถามว่าเหมือนแบบการย้ายมามันยากไหมเราหางานยังไงอะไรยังไงนะคะแต่ก็คืออย่างที่หลายคนอ่ะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราอ่ะทำงานเป็น beauty blogger ซึ่ง beauty blogger เราสามารถทำที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยในประเทศไทยมันง่ายเพราะว่าทางแบรนด์หรือทางเอเจนซี่เนี่ยสามารถส่งของมาให้เราที่เชียงใหม่ได้แล้วเราก็ถ่ายที่นี่ทำงานที่นี่ได้เลยที่ห้องนี้นะคะไม่ได้แบบว่าเออจะต้องหางานใหม่อะไรยังไงมันก็เลยเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากสำหรับเราที่แบบว่าเราเลือกที่จะย้ายมาต้องขอบคุณแบรนด์แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนขอบคุณเออเอเจนซี่ที่สนับสนุนเราแล้วก็ทำให้เรามาอยู่จุดนี้ได้นะแล้วก็ใครที่คิดว่าอยากจะย้ายมาเชียงใหม่เหมือนกันนะถ้าเกิดทำอาชีพที่แบบเกี่ยวกับออนไลน์หรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องยากค่ะเพราะว่าเราก็แค่หาที่อยู่ในโซนที่เราอยากอยู่แล้วก็เลือกที่จะย้ายมาแต่ว่าสำหรับใครที่แบบทำงานแบบสายต้องทำงานประจำอะไรเงี้ยก็อยากจะแนะนำว่าให้ลองแบบ search หาก่อนหางานแบบหาให้ได้ก่อนก่อนที่เราจะตัดสินใจย้ายมาเพราะว่าหน้านี้มันก็ค่อนข้างจะหน้า low นิดนึงแบบหลังจากผ่านเหตุการณ์โควิดมานักท่องเที่ยวถึงจะกลับมาแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับมาเยอะกันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครคิดที่จะแบบมาหางานทำก็แบบให้คิดดูดีๆแต่เราเราเข้าใจแหละมันเป็นเมืองที่แบบถ้าใครได้มาอยู่อ่ะก็น่าจะชอบแล้วก็อยากจะอยู่ซึ่งแบบพอหลังจากที่เรามาอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราหลงรักที่นี่มากในอนาคตมีแผนว่าอาจจะแบบว่าเปิดคาเฟ่เล็กๆหรือเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยก็ฝากทุกคนรอติดตามดูกันด้วยนะคะเผื่อแบบว่าเออมาเจอกันมาอุดหนุนกันหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ชาวเชียงใหม่หรือว่าชาวเหนือถ้าเกิดเจอเราที่เชียงใหม่ก็สามารถเข้ามาทักทายกันได้นะจริงๆที่เชียงใหม่ตั้งแต่มาอยู่อ่ะเออคนคนจำเราได้เยอะมากแล้วก็เข้ามาทักทายแล้วเรารู้สึกแบบเอ๊ะโคตรดีใจเลยเมื่อวันก่อนไปวิ่งที่อ่างแก้วแล้วน้องก็แบบว่าออนนี่มาวิ่งเหรอคะอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีคนจำเราได้ด้วยว่ะขนาดน้องหน้าสดออกมาวิ่งที่อ่างแก้วตอนเช้าอะไรเงี้ยเออมันความดีใจเล็กๆแล้วคนที่เนี่ยค่อนข้างจะแบบว่าอบอุ่นกันมากเออเหมือนแบบว่าคนเขาแบบน่ารั กแบบพูดเพราะอบอุ่นดูใจดี มันก็เลยทำให้ทุกอย่างอะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ชีวิตเราไปหมดทำให้เราหลงแบบเออเรียกได้ว่าหลงรักที่นี่มากเลยนะคะ ก็คงจะปักหลักอยู่ที่นี่ ส่วนคอนโดเนี้ยน่าจะแบบว่ายังไม่รู้ว่าถ้าหมดสัญญาแล้วจะอยู่ต่อหรือว่ายังไงนะเพราะคุยคุยกับน้องคาร่าว่าอาจจะหาที่ใหม่ที่ราคาแบบ drop ลงมากว่านี้นิดนึงเพราะตอนที่ย้ายมาตอนนั้นมันไม่มีเวลาได้ตัดสินใจอะไรมากไงมันก็เลยแบบเออเลือกเลือกไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นสุดท้ายนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิป room tour นี้นะคะใน ONNIE Diary อี พี นี้สำหรับคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรยังไงก็ติดตามรอดูได้ในช่องของ ONNIEyepo เลยค่ะ อย่าลืมว่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็คอมมงคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะอยากได้คลิปอะไรก็พิมพ์ขอกันเข้ามาเลยอย่างคลิปนี้คือคนทักมาขอกันเยอะมากเราก็เลยรีบทำให้ทุกคนดูเลยนะคะ ก็คลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย